แคนจะเดินมาเละจะฟันตัวเล็กๆปากชมพูเป็นกระจโฮะใครๆก็ร้องได้เพาเพลงเขาดังจะตายห้าสี่สามสองหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถึงล้านสักตัวหนึงนก็โอเคเย้สวัสดีค่ะแล้วกับ Vocal Funko o p ว r a t i o น เพลงเนี้ยนะดังมากและฟังเองอ่ะมก็เคยฟังแล้วปกติช่องฟังเนี่ยถ้าเพลงไหนเคยฟังฟังจะไม่เอามารีแอคชั่นใช่ไหมแต่เพลงเนี้ยดังมากและคนขอเยอะมากแล้วฟังก็ไม่รีแอคสักทีเวลาผ่านไปเนิ่นนานหลายเดือนคือฟังฟังแล้วฟังก็เล่นติกตอกไปแล้วแต่มันติดทีอ้าวยังไม่ได้ฟังแบบเต็มเพลงเลยดีกว่าฟังแค่ท่อนนั้นแหละท่อนฮุกที่เปิดติกตอกมาก็เจอก็เจอเพราะฉะนั้นวันนี้แหละเราจะมารีแอคชั่นกันก็ใครรออยู่นะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะ ก็ก่อนหน้านี้ท่อนที่ฟังร้องไปอ่ะดังในติกต็อกมากๆเลยนะแล้วก็ฟังก็เล่นไปแล้วตอนนั้นคือฟังไม่ได้ฟังเอาเหล็กดดดฟันออกแล้วอ่ะก็เลยรีเทนเนอร์แทนแล้วกันนะตอนนี้ในลีฟไอนะก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพลงวิสกี้นะแต่ว่าเป็นคนละท่อนจะเป็นท่อนไหนหลายคนคงจะรู้แล้วแต่วันนี้เราจะมาฟังเพลงเต็มมรีแอคชั่นไปพร้อมๆกันสำหรับเพลงนี้วิสกี้วันไลท์อ่ะถูกไหมเดี๋ยวเราจะมาฟังกันเลยแล er ้วกั no Nad นเนาะว่า เพลงเนี่ยจะเท่และน่ารักและเฟี้ยวตั้งแต่ต้นจนจบหรือเปล่าเพลงนี้ปล่อยมาวันที่31ธันวาคม 2, 2021ยอดวิวตอนนี้9ล้าน7แสนโอ้จะ10ล้านแล้วทุกคนลุยเนี่ยพอคิปที่ปล่อยไปนะ10ล้านแน่นอน <laughs> ไม่เชื่อดูนะเดี๋ยวรีแอคเพลงนี้ไปนะเนี่ยเพลงเนี่ยขึ้น10ล้านรอดูได้ไเชื่อเราดูรอดูได้เลยคือจริงๆก็ใกล้จะถึง10ล้านแล้วก็10ล้านด้วยเพลงของเขาละไม่เกี่ยวกับเรา โอเคปไปเรียกกันเลยหนึ่งสองสามเริ่มคลิปวิดีโอเป็นแบบ 4K ด้วยนะเนี่ยสุดยอดวันไลฟ์เย้ะเป็นหมอสุนิย์เยอะกเสียง่อน

ห้องข้างๆเดินมาวาว่าวให้ก้มวาหน่อยได้ไหมอ่ะเสียงมันดังทะลุกำแพงแบลว่านูทนไม่ไหว่ะอาพี่ยัดคนนั้นเสร็จแล้วมายัดนูอีอได้ไหมอ่ะได้เหรอชอบแล้วข้างนูอยากได้กำลังใจอ่ะได้กำลังใจอ่ะชอบอ่ะทำไมเป็นคนเกลียนแบบนี้ล่ะ นะอบบโอ้ยทวเสียงแบบพี่เลนจันเล,นเลยทำ,นะทำไมอะมัะทำลายหัวใจดวงน้อยๆนอยนี้เกินไปไหมอะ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 ราเสียงแางทะเลนเลยอะแต่เพลงเทพยอยากฟีลใส่เสื้อสีขาว ใส่เสื้อกางเกงตัวสูงอย่างเฟี้ยวคือตตะหูทุกท่อนเลยอะ

ว้โน่นะดิเขาเป็นคนเกลียนมากอ่ะเป็นคนหล่อที่เกลียนมากดูดิชอบอ่ะเป็นคนหล่อที่ทะเล่นมากเลยอ่ะ คือทุกคนฟังเพิ่งเคยดู MV แล้วก็ฟังแบบเต็มเต็มเพลงครั้งแรกจะบอกว่าแต่และท่อนน่ะติดหูหมดเลยแล้วคือถ้าถ้าพูดถึงอะ่ะคือทุกท่อนสามารถสามารถเป็นเป็นไวรัลหรือว่าเป็นมีมได้หมดเลยไม่ใช่แค่ท่อนที่เราแบบเคยฟังติดหูหรือว่าอะไรนะแต่แบบคือมันดีทุกท่อนอย่างงี้ดีกว่าแล้วบอกกับเวลาฟังดู MV แล้วเนี่ยวันไลฟ เขามีความเหมือนเป็นแบบเด็กเด็กนอกอะเด็กเมกาที่แบบว่าเป็นเด็กที่แบบนึกออกปะฟิลแบบจัสตินช่วงแบบัยกำลังโตอะไรอย่างเงี้ยที่มีความแบบความเฟี้ยว ent, ความทะเล่นความขี้เล่นอะแต่เขาหลออ่อไงเขาจะทะเลนขี้เล่นไงเขาเขาไม่ต้องแอค็คไม่ต้องเก็กด้วยเขาเป็นเป็นผู้ชายตลกตลกที่แบบเขาจะทาท่าทําหน้าทาตา,ตาทะเลทนขี้เล่นแค่ไหนก็ได้แล้วเขาก็ยังหลอง่อยังดูดีอะ่ะทุกคนเอออยางชอบท่อนที่ดังในรีฟตอนนี้นะก็จะเป็นท่อนนี้ไะผมมากับรุดแรงส่วนเธอมากับ เดซี่แดงเอ๊ะทำไมฟังร้องแล้วมันไม่ค่อยเฟี้ยวเลยวะทำไมร้องแล้วมันเหมือนแต่น้องวันไลฟ์เขาร้องออกมาได้เท่แล้วน้ําเสียงเขาก็ขี้เล่นมากๆเลยแล้วรวมถึงหน้าตาน้ําเสียงคือมันไปได้วยกันหมดเป็นเพลงที่แบบขี้เล่นอะมีความแบบหยอกหยอกมีความแกล้งกแก้งหยอกหยอกเอเก่งเว้ยมีเพลงอื่นอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวฟังวันหลังพาจะเข้าไปดูฟังก็เพิ่งจะเคยฟังและเคยรู้จักด้วยนะวัน Life เพลงย่อมเพลงแรกที่เคยฟังและเคยได้เห็นเขาวัน Life AKA เนี่ยชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรคะทุกคนรู้ไหม AKA วัน Life ชื่อจริงวันลบไม,ม่ไม่ใช่หรอก <laughs> ทุกคนพิมพ์บอกหน่อยเดี๋ยวพวกเราพวกเราชาวฟังกะมาเข้าใจว่าเนี่ยคือเพลงของนักร้องมืออชี่ผู้มากไปด้วยประสบการณ์ส่วนผู้ฟังเนี่ยก็จะเป็นผู้ฟังผู้เจริญที่มากด้วยปัญญาอีกเหมือนกันนะท่านผู้เจริญโอเคสำหรับเพลงนี้คือไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องน้องเขาเนี่ยไปติดตามแล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตาม7 4 7หมื่นคนดีดีต่อใจมากไม่รู้ดิฟางเป็นคนที่แบบชอบคนที่แบบส่วนตัวแบบชอบผู้ชายที่แบบกล้าแสดงออกมีความทะเลนมีความขี้เล่นแล้วก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบคลิกเก็กอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าชอบแล้วก็ดูเพิ่นเนี่ยก็เพราะว่าฟางมีน้องชายแล้วก็เนี่ยน้องชายหล่อมากเหมือนกันก็หลอกให้ไหนก็ดูหน้าพี่มานอนแล้วกันนะว่า ก็หลอสักแค่ไหนอะจโอเค okay, ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังทุกคนที่ดูอยู่นะเข้าไปดูในช่องจอใหญ่ๆเลยเพราะว่าวิดีโอเป็น 4K ด้วยนะภาพคมสวยชัดมากแล้วก็ถ้าดูเสร็จก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยก็ได้นะไปฟักฟังว่าผมมาจากช่องฟังโก้ครับไรแอะแอะแอะ น,นิดนึงนะทุกคนก็อยากจะฝากบอกนิดนึงว่าช่องฟังเนี่ยทุกคนหลายคนคงเข้าใจแล้วแหละแต่เผื่อใครไม่เข้าใจช่องฟังยอยาก reaction เพลงใช่ไหมก็หลายคนอาจจะคาดหวังว่า ทำไมไม่เห็นวิเคราะห์เลยว่าเนื้อเพลงเป็นยังไงดนตรีเป็นยังไงอะไรแบบนี้คือฟาจะบอกว่าฟาไม่ใช่ผู้วิเคราะห์ผู้วิจารณ์อะไรแบบนั้นนะฟาเป็น <c oughs> เขาเรียกว่าเป็นรีแอคชั่นน่ะก็คือฟังแล้วรู้สึกยังไงแล้วก็แสดงออกอยังไงก็คือจะรู้สึกอย่างนั้นฟังจริงใจแสดงออกไปเลยว่าฟังรู้สึกยังไงมันไม่ได้มีคาพูดที่ต้องเป็นบทเรียนหรือว่าคาพูดสวยหรูอ,อะไรที่ต้องปฏะดิษฐก็อย่างน้อยอะเราก็เป็นคนดึงที่จะฟังเพลงแล้วก็ดู MV ไปเป็นเพื่อนกับทุกคนด้วยแล้วกันเนาะก็าเ่น้ไไมร ก,ก็ไม่เป็นไรนายเองนะ่ะก็เป็นได้นะช่องรีแอคชั่นอะแฮนจะเจนมาเลตฟันเลตเลตเลเอารีเทนเนอร์ไปก่อนโอเคยังไงก็ฮิวต้มยามอย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูจบคลิปแล้วจะใหม่คลิปมา